สวัสดีทุกคน วันนี้ฝรั่งซื้อไม้ ทำแถว คนไทย อันนี้ผมตัดก่อน อันนี้แดดเยอะๆร้อนขนาดนี้
สวัสดีจ้าทุกคน <laughs> คนไทยย่านดำ
ไปมาแล้ว
<laughs> มันเฮ็ดแปลงผักอีกจ้าเฮ็ดแปลงผักแถวเนี่ย ใส่ไม้เป็นหยังใส่ไม้ ใส่ไม้มันง่ายจ้ะเพราะว่าหญ้าหลาย ถ้าเขาใส่ไม้แล้วหญ้าสิน้อยๆจ้ะถ้าเขาบ่ใส่ไม้แล้วหญ้ามันสิหลายจ้ะ เลยต้องใส่ไม้จ้ะจะได้เฮ็ดหญ้าถอนหญ้าง่ายจ้ะ เนาะฝรั่ง
Ja, genau, คนไทย
หญ้ามันเยอะเลยต้องทำไม้ อากาศดีดีจะฮ้อนแห้งแห้งนะวันนี้
Ja, ดินเป็นแห้งแห้งฮ้อนแห้ง
<laughs> ฝรั่ง ฝรั่งบอกดินเป็นฮ้อนเป็นฮ้อนแห้งว่าสัน <laughs> วันนี้เบิ้งฝรั่งกับคนไทยเฮ็ดแปลงผักอีกแล้วเลยจ้ะเด้อ วันนี้สิเฮ็ดสองอันให้มันแล้วจ้ะ
ทำผัก
เนี่ย เนี่ยทำแปลงผัก
Ja.
ต้องเฮ็ดอันไม้กั้นไว้จ้ะเพราะว่ามันสิถอนหญ้ายากก็กัน ถ้าเขาบ่เฮ็ดไม้กั้นนี่หญ้ามันขึ้นหลายหลายจ้ะแล้วก็เฮ็ดงานยากจ้ะหญ้าหลายอีหลีจ้ะ ถอนเมื่อยเลยจ้ะ แต่ให้เป็นแปลงเป็นแปลงก็ถอนทีละแปลงปลูกไปเรื่อยๆจังซี่นะจ้ะ
สู้คนไทย คนไทย คนไทย คนไทย
อหย่างฝรั่งฝรั่งฝรั่ง แดดดีค่ะจ้ะช่วงนี้ไมแต่สวนก็สวนได้จ้ะเด้อ
เรียบนี่คนไทย
ฮะ
So
ร้อนนะ
ร้อนขนาดนี้
<laughs> ร้อนขนาดนี้โอ้ย
เหนื่อยขนาดนี้เหนื่อยขนาดไหน
โอ้โหร้องเพลงอีกแล้วเหนื่อยขนาดนี้เหนื่อยขนาดไหนฝรั่งบอก
คนไทย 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 คนไทย
<laughs> ฝรั่งร้องเพลงแล้วฝรั่งหอน
So ทุกคน เห็นว่าดอกไม้ไหม อ่า
ฝรั่ง
สวยขนาดนี้ไหม ให้เมียนี่ ให้คนไทย
<laughs> ให้คนไทยดอกไม้
<laughs>
โอ้โหเอาให้เมียอันนี้มาสินะ ฝรั่งเอาดอกหญ้าให้เมีย
เมียมีแล้ว
<laughs>
สฝรั่งวัดไม้ก่อน
วัดไม้ตัดไม้ก่อน
ตัดไม้ก่อน คนไทย
ยัง
ทีหลังมาตรงเช้าทำรัง
เออตอนวันที่หลังมาตอนเช้าทำงานมาซ่านทุกคน ก็ขอกันแหละเล่นเกมอยู่
นี่มันร้อน มันร้อนอยู่นี่ มาไม่เร็ว
โอ้ยเมียชวนตั้งแต่เช้าแล้วฝรั่งบอกเล่นเกมก่อนหนึ่งรอบมาสัน ไม่ต้องมาหัวเราะ
แล้วพี่
แหม
ตอนเช้าไม่เห็นแดด มันฝรั่งคิดฝนตกวันนี้
ตลอด
ไอ้kaput วิทยุพูดฝนตก
วิทยุพูดฝนตก <laughs> ฝรั่ง โอ้เสียดายดอกไม้จังนะ ฝรั่งทำดอกไม้เสียหมดเลย
<laughs>
น่าเสียดายดอกไม้สวยดี ขาวเต็มหมดเลย <laughs> มาเอาห้ามาเอาทำอะไรเอาค้อนมาทำอะไร
ขึ้นมาแล้ว
ค้อนมาแล้ว เขามาตอกป๊อกๆนะ
Ja.
ลองตอกมือเด้อ
Ja. So คนไทย อันนี้เป็นสูง คนไทยร้อนไหม
ร้อน
คนไทยมีหมวก ปิดจมูก ทุกอย่างเท่ากันกับไทยเลย โอ้คนไทย แต่มาชื่อคนไทยฮะ
ที่คนไทยแบบนี้
เออร้อนขนาดนี้
ร้อนขนาดนี้
<laughs> คนไทย
<laughs>
จับคนไทย
ลองตอกมือตัวเองล่ะ <laughs> ไม่ต้องหัวเราะ ฝรั่งย้ายหม่องทุกคน แดดฮ้อนแฮงหลาย ย้ายไปนั่งใต้ฮ่มไม้แล้ว สิดา
ไปที่ร่มแล้ว
ฮ้อนขนาดนี้ฮะ
Ja มาไปเร็ว
ไม่ไหวแล้ว แปลงผักเฮ็ดแล้วแล้วล่ะทุกคน นี่ก็ยกปุ๋ยมาใส่จ้ะ
Ja ยกปุ๋ย เฮ้ยขนาดนี้วันนี้
ฝรั่งเก่งนะเนี่ยวันเนี้ย ฝรั่งเก่งมากๆวันนี้ ทำอะไรให้ฝรั่งกินดีเนาะ <laughs> ฝรั่งเก่งขนาดนี้
คนไทยทำตรงเอง
อย่า ฝรั่งเก่งนะวันนี้ ทำสามอันเสร็จหมดเลย ยกปุ๋ยให้เมียอีก
Ja.
เก่งมาก
ครับครับ
<laughs>
คนไทย ฝรั่งเสร็จแล้ว ปุ๋ยมีข้างในมีทุกอย่างข้างใน อันนี้ให้คนทำตรง เหนื่อยขนาดนี้วันนี้
วันนี้ฝรั่งเก่งนะ
Ja เก่ง
ฝรั่งเก่ง
เก่งขนาดนี้
เดี๋ยวฝรั่งเก่งขนาดนี้วันนี้
Jawohl.
ฝรั่งเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เลยวันนี้
<laughs> เสร็จแล้วสามแถววันนี้
<laughs>
คนไทย
หรือก็เห็นดอกไม้อยู่หูฝรั่งบ่
คนไทยไฮ คนไทยไฮเฮีย
คนไทยให้ว่าสันว่านี่จะเสียบหู โอ้ฝรั่ง ก็ไทยให้ดอกไม้ฝรั่ง
Ja.
ฝรั่งเอาเสียบหูวะ
Ja. ทุกคน เวลามาแล้วกลับบ้านแล้ว วันนี้ฝรั่งเก็บ ทุกอย่าง เก็บเอียดีด้วย สวยไหม
สวยไหมวะสัน
ฮ่า
ฝรั่ง
เวลามาแล้ว
ยัง
เก็บของกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วอะ
Ja.
คนไทยยังไม่ได้ปลูกสลัดเลยฝรั่ง
Egal จะฝรั่งจำเตียงโดน
แล้วครับเตียงนอนนะเดี๋ยวคนไทยปลูกสลัดก่อนแป๊บนึง วันนี้ฝรั่งแบตเตอรี่เบิดไหม
แบตเตอรี่เปิด ja นี่คนได้เพลงเสียงดังแบตเตอรี่เปิดตอนนี้
แบตเตอรี่เบิดนะวันนี้ฮะ
Ja.
ทำงานเยอะๆฝรั่งเก่งๆวันนี้
พักก่อน
พักก่อนนะฝรั่ง
Ja. วันนี้คนไทยเก็บของ
บัวคนไทยนั่ง
คนไทยนั่ง คนไทยพักอยู่ คนไทย แบตเตอรี่เปิด เช็คว่าแบตเตอรี่เปิดไหม คนไทย ใส่อีก
สวย ฝรั่งมีดอกไม้ที่หูด้วยสวย
คนไทย เหนื่อยขนาดนี้ไปนอน
ในขนาดนี้ฮะ
นอนก่อน
โอ้ฝรั่งทำอะไร
นอน
โอ้ฝรั่งนอนทุกคน
โอ้ย Love you.
หลับอยู่
Ja, französisch Milieu, ja?
เยอะเลยก็มีเยอะปีนี้
Nee, leuk, want
เยอะเลยก็เยอะธุรกิจก็เยอะ
nee, bet denk vom das nicht.
เชื่อดอกไม้เต็มเลยเชอรี่ เชอรี่ก็เยอะนะ
Ja, ตัวช่วย
อุ๊ยดอกไม้ขึ้นที่นมด้วย
<laughs> เอา เว้ย คนไทย
คันไหม
คันยา
คันหญ้าให้นอนหญ้า หันหลังมาดิทำให้ ไปให้นอนหญ้า นอนหญ้าเอาคันหลังสิ
เนี่ยคนไทย มาซาช่วย
จุ๊บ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 มาซัด
<laughs> คนไทยมาซา อ่า <laughs>
ขี่ไหม
ทุกคนทุกคน
ขี่ไหม หนักนะ
เฮียเฮียโอ้คนไทย เขาเป็นอะไร
เป็ด
หมา
เป็นม้าม้าม้า
หมาติ๊ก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 
เป็นม้า สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน มากลับบ้านแล้วเดี๋ยวนี้
กลับบ้านกินข้าวเหรอ
เนี่ยไปบ้านกินข้าว สวัสดีครับทุกคน บายบายทุกคน กลับบ้านเร็ว
ฝรั่งคนไทยกลับบ้านแล้ว
เวลาเปิด
เวลาหมดเล่นที่สวน
Ja, เวลาเป็นเปิดแพลนที่สวน
มีเวลามาสวนเสมอทุกคน อันฝรั่งในเหตุงานวันที่1เดือน5จ้ะ
อีก2 อาทิตย์ยาวอยู่บ้าน
วันที่1เดือน5วันที่ 1
อยากจะ 1 เดือน 5
วันที่1เดือนพฤษภาคมฝรั่งได้ทำงาน
แต่มารู้กี่วัน
<laughs>
1 วัน2 วัน 3 วันมารู้
เดี๋ยวนี้ก็เล่นอยู่สวนยาวละจ้ะซุมือละจ้ะ
ไปตอนเช้าไปตอนเย็น
มาบ้านแต่เช้าแล้วกลับบ้านเนี่ยมาแรงอันนี้ก็5 โมงแลงอะจ้ะ5 โมงแลงสิ6 โมงแลงแล้วเนาะฝรั่ง
Ja, 5 โมงฮ่องกงแต่เป็นแดด
เป็นแดดด้วยแดดสบายสบาย
โอเคทุกคน บ๊ายบาย
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวก็ไทยจะไปปลูกผักสลัดอีกนิดหน่อยนะคะก็กลับบ้านแล้วจ้ะ จ้ะอยู่สวนมือเว้นละจ้ะพักกันมาเฮ็ดงานอยู่สวนจ้ะ มาเสียหญ้าถอนหญ้าแน่ละกะ เฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดแปลงผักแน่หยังเสียจ้ะ มาเล่นกันอยู่สวนเนี่ยจ้ะสองคนผัวเมียจ้ะ
Ja, ทุกวันเล่นที่สวน
เสียเนาะลูกเต้าบ่มีกะเล่นอยู่สวนกับผัวนี่แหละจ้ะ
บ๊ายบาย
<laughs> ฝรั่งเก็บของแล้วฝรั่งเก็บของแล้วจ้ะ